อ่อนช้อยสวยงามนะคะกับการแสดงฟ้อนขันดอกค่ะเป็นลีลาการร่ายรำของทางภาคเหนือนะคะก็บ่งบอกถึงวิถีวัฒนธรรมที่สวยงามแต่ว่าเรียบง่ายซึ่งวิถีแบบนี้ล่ะค่ะที่เราอยากจะให้เห็นในช่วงสงกรานต์ปีนี้เหมือนกันนะคะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าพอพูดถึงสงกรานต์เนี่ยเชื่อว่าทั้งท่านรัฐมนตรีแล้วก็หลายๆคนรวมถึงท่านผู้ชมเองอาจจะนึกถึงภาพข่าวความรุนแรงที่เกิดขึ้นรวมถึงการแต่งกายล่อแหลมด้วยเพราะฉะนั้นทางกระทรวงวัฒนธรรมเตรียมรับมือกับปัญหาแบบนี้ยังไงคะ
ครับ คือเรื่องสงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีเก่าแก่คู่กับประเทศไทยมาเลยนี่นะฮะแต่ในปัจจุบันในเรื่องจากความเจริญของบ้านเมืองเรื่องวัฒนธรรมต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จึงทำให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยในบางครั้งมองเป็นเรื่องของการเล่นน้ำ
ค่ะ
นะสงกรานต์คือการเล่นน้ำถึงจะมีประเพณีต่างๆเนี่ยที่เป็นแก่นแท้เป็นรากวัฒนธรรมของแต่ในพื้นที่อยู่เนี่ยนะฮะแต่ว่าในส่วนของเรื่องความสนุกสนานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็จึงมีเข้ามาทดแทนมากขึ้นก็จะเห็นว่าสงกรานต์ก็บางทีสาดน้ำร่ำเบียร์
ค่ะ
<laughs> ล่ำสุรา
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ไปแล้วก็เดินทางก็อาจจะเห็นปัญหาอยู่แต่ตรงนี้เองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่ามันผมมองว่ามันเป็นวิวัฒนาการเป็นร่วมสมัยแต่ไม่สร้างสรรค์นะฮะแล้วก็มาถ้าเป็นร่วมสมัยแล้วก็มีในเรื่องของการ
อืม
วัฒนธรรมประเพณีให้มาเห็นว่า ในอดีตที่ผ่านมาสงกรานต์ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความแตกต่างมีเอกลักษณ์ต่างกันเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าทำให้คนที่มาร่วมเล่นอย่างสนุกสนานมีการสาดน้ำกันอย่างปัจจุบันแล้วเนี่ยเขายังได้เห็นถึงรากของวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ทำบุญตักบาตรส่งน้ำพระพุทธรูปส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วก็การละเล่นพื้นบ้านที่คู่กันไปกับสงกรานต์ซึ่งเป็นเทศกาลในแต่ละพื้นที่ซึ่งมีความแตกต่างกันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
ทำให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วก็บรรยากาศต่างๆที่สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับซึ่งในแต่ละแห่งปัจจุบันเนี่ยก็ที่ขอความร่วมมือไปเขาก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับสนุกสนานก็ ทำไปดูแลกันให้ดีที่สุดแล้วก็สิ่งที่ทำให้เห็นถึงรากวัฒนธรรมในแต่ละแห่งก็มีการดำเนินการกันอยู่ซึ่งก็ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเองต้องร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันจะเห็นว่าที่เล่นเป็นเทศกาลน้ำกันอย่างสนุกสนานไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มที่จะ
ค่ะ
คิดถึงเรื่องวัฒนธรรมเรื่องความเหมาะสมเข้ามาจะสังเกตว่าของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเราเริ่มใช้คำว่า สงกรานต์ สงกรานต์ไทยสงกรานต์ปีใหม่ไทยใส่เสื้อผ้าไทยลายดอกเราจะเห็นว่าตอนนี้เริ่มมีเอาเสื้อลายดอกเสื้ออะไรมาวางขายกันเต็มไปหมดแล้วควบคู่กันกับเสื้อผ้าไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่า จะทำให้คนไปเล่นสงกรานต์เนี่ยอย่างน้อย เมื่อก่อนเราจะเห็นใส่แบบไม่เหมาะสมเดี๋ยวนี้ยังมีเสื้อลายดอกคลุม
ค่ะ ยังมีคลุมนิดนึง
ก็ยังดูดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะเป็นกระแสที่เริ่มที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าตรงนี้มัน เข้ากับสถานการณ์สงกรานต์เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็ดูดีด้วยเนี่ยตรงนี้ก็จะต้องค่อยๆสอดแทรกเข้าไปนำสิ่งต่างๆนี้เข้าไปให้ทันยุคทันสมัยกับคนรุ่นปัจจุบัน
อืม ค่ะ
นะก็เลยกลายเป็นว่าสงกรานต์ผ้าไทยนะฮะใส่เสื้อลายดอก
ค่ะ
คู่ไปกับผ้าขาวม้ารวมไทย
อ่า
นะครับ
คราวนี้ก็ต้องพกทั้งผ้าขาวม้าทั้งเสื้อลายดอกไปด้วยเลยนะคะท่านรัฐมนตรีแต่อย่างน้อยก็ผู้หญิงก็ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ครับก็มีได้หลายแบบหลายรูปแบบเข้าไปครับ
แล้วแต่ว่าใครจะปรับประยุกต์อาจารย์คะคุณป้าคะมีสงกรานต์ในความทรงจำที่เรียกได้ว่าเนี่ยเป็นสงกรานต์แบบไทยๆล่ะค่ะตั้งแต่เด็กมาถึงจนโตประทับใจครั้งไหนปีไหนจำได้ไหมคะ
คุณป้ากันละกัน
คุณป้าก่อนก็ได้ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนาะสงกรานต์ชาวบ้านก็พากัน เล่นสงกรานต์สาดน้ำอะไรกันธรรมดาเล่นลูกช่วงเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
หนุ่มๆสาวๆเขาก็จะผลัดกันไปทีละบ้านทีละบ้านทีละวัดอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
วัดนี้กลุ่มนี้เล่นแล้วเดี๋ยวก็ถัดไปบ้านอื่นอย่างเงี้ยแล้วให้กลุ่มอื่นเข้ามาเล่นก็เปลี่ยนพัดไปอย่างเงี้ยพอถึงเวลาส่งน้ำพระ
อืม
ก่อพระเจดีย์ทรายอย่างเงี้ยก็รวมกันมาไม่มีไปจ้างดนตรีเหมือนสมัยนี้เมื่อก่อนนะ
ค่ะ อืม
ก็ใช้กลองยาวใช้อะไรตีกันตามภาษาหนุ่มสาวชาวบ้านนะก็ป้าก็เคยเห็นมาอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็
แต่สมัยนี้เล่นน้ำก็มีก็หันกลับมาใช้ขันสาดน้ำกันแล้ว
อืม
แต่ก็ยังมีที่ใช้ปืนฉีดน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่
ยังมีให้เห็นบ้างใช่ไหมคะ
ในค่ะในสมัยนี้ก็ยังมี
และอย่างปีนี้ที่อยุธยานี่ยังมีก่อกองมีก่อพระเจดีย์ทราย
มีค่ะ
มีร่วมทำบุญกันเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมค่ะทำเหมือนเดิม
นะคะ ก็ยังเป็นภาพความงดงามที่เรายังเห็นอยู่ในหลายๆพื้นที่ด้วยของอาจารย์ล่ะคะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
คงจะต้องบอกว่า ถ้าเป็นภาพของความประทับใจก็คือยังประทับใจของกับท่านในช่วงของช่วงงานนะ ก็ยังชอบกับการเล่นสงกรานต์เล่นน้ำอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เล่นน้ำไงมันเป็นสงครามน้ำคือแต่ก่อนเล่นคือเล่นจริงๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนเป็นการห้ำหั่นข้ามถิ่นกันนะครับ
น้ำแข็งใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะ อ๋อ
ประเภทว่าต้องเอาถัง200ลิตรใส่กระบะแล้วก็
หลังกระบะค่ะ
10คน20คนไปถล่มกันอะไรกันนะครับรู้สึกมันเป็นสงครามมากกว่าเป็นการเล่นนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าถามว่าเรื่องความประทับใจจริงๆ
ค่ะ
คงจะต้องบอกว่าในสมัยที่เก็บข้อมูลภาคสนามเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมในงานสงกรานต์เนี่ยแต่ประทับใจมากๆที่ทางพนมทวนกาญจนบุรี
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคือก่อนที่จะมี งานพวกนี้เขาก็จะมีการเล่นเพลงนะครับไม่ไล่ตั้งแต่พวกของภาคใต้ก็จะมีพวกเพลงบอกนะพวกเพลงบอกเขาก็จะมีการเล่นเพลงบอกสงกรานต์กันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แม้กระทั่งในส่วนของโยงใยไปกับทางเส้นของพนมทวนเขาไล่ตั้งแต่มีร้อยพรรษามามีอะไรมาคือก็จะมีคนเล่นเพลงกลางคืนแล้วก็ไปเหมือนกับเอาของบริจาคเพื่อที่จะเอามาทำบุญกันที่วัดนะครับ
อ๋อ อืม
แล้วก็น่ารักนะครับผมว่าชีวิตพวกนี้เป็นของที่
ค่ะ
คนที่ทำกิจกรรมเขารู้สึกเป็นคนในพื้นที่แต่เดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นว่าพอมีการทำสงครามน้ำขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่า
ค่ะ
คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะมีแค่ในส่วนของการไปทำบุญแต่วันที่มีงานกันจริงๆเนี่ยกลายเป็นคนต่างถิ่นเข้าไปเล่นกันนะครับ
อืม อืม
ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันดูจะบิดเบี้ยวไปพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ในส่วนที่ท่านรัฐมนตรีพยายามทำอยู่ตอนนี้ก็คงจะต้องบอกว่าท่านพยายามจะให้รู้สึกว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามนะไม่ใช่เป็นการที่ถือโอกาสหรือว่ามาทำส่วนที่ไม่ดีไม่งามให้เกิดขึ้นในระหว่างวันที่เป็นมงคลอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นซึ่งไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อย่างวันนี้ค่ะบนเวทีศิลป์สโมสรสวยงามนะคะ มีทั้งพวงมโหตรมีเครื่องอุปกรณ์ต่างๆรบกวนอาจารย์กับท่านรัฐมนตรีอธิบายหน่อยค่ะว่าวันนี้มีอะไรมาบ้าง
เชิญฮะอาจารย์ได้เลย
เราคงจะต้องบอกว่าในส่วนของการที่จะทำงานนะครับหรือว่าภาคพิธีกรรม ของวันสงกรานต์เนี่ยแต่ละถิ่นแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรไม่ว่าจะมีเครื่องประดับตกแต่งอะไรก็ตามเถอะนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นโดยการประมวลก็คือในภาคเช้าจะทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำบุญแล้วเสร็จแล้วก็จะต้องมีการเคารพผู้ใหญ่ไปขอพร ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือมักจะ ไปขอพรท่านไม่ใช่ไปให้พรท่านนะ
ค่ะไปขอพรจากผู้ใหญ่ค่ะ
เพราะว่า <laughs> ไปขอจากผู้ใหญ่นะครับแล้วก็มักจะนำเอาพวกผ้าใหม่ไปให้ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ก่อนนี้มีสองชิ้นนั่นแหละครับก็คือนุ่งผืนหนึ่งแล้วก็ห่มผืนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการที่
อื ม ค่ะ
ภาคค่ำนะครับถึงจะมีการเล่นกันนะครับใน แง่ของคนหนุ่มคนสาวหรือคนที่ยังมีวัยที่ยังจะเล่นอยู่นะครับและบางครั้งก็ใช้วัดนั่นแหละครับเป็นจุดสำคัญในการที่จะมีการก่อเจดีย์ทรายเพื่อที่จะเป็นการสร้างระบบของสัญลักษณ์ว่า
ค่ะ
เราเคยเข้าวัดไม่รู้มีเศษของที่เป็นของวัดไม่ว่าจะเป็นทรายไม่ว่าเป็นอะไรติดตัวเรากลับไปหรือเปล่าดังนั้นในช่วงนี้ก็เป็นการเหมือนกับเอาของมาคืนมันจะได้ไม่เป็นหนี้ไม่ได้เป็นส่วนของที่เอาของของทางด้านศาสนาไปใช้เป็นการส่วนตัวกัน
ค่ะ อืม
คือต้องบอกว่านัยยะของเชิงสงกรานต์เนี่ยมีจุดที่น่าสนใจอยู่เยอะนะครับเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าศัพท์คำว่าสงกรานต์คือการเคลื่อนการย้ายซึ่งว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนมีสงกรานต์เท่านั้นแหละครับนะครับก็คือกุมภาเข้ามีนาก็มีสงกรานต์นะครับมกราเข้ากุมภาก็มีสงกรานต์แต่เพียงแต่ว่าช่วงมีนาเข้าเมษาเนี่ยนอกจากเป็นการข้ามเดือนแล้วเป็นข้ามปีด้วยนะครับก็เลยเป็นมหาสงกรานต์
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันในเชิงวิชาการต่อไปในอนาคตคือพอเราเรียกว่าสงกรานต์เป็นที่ตั้งเนี่ยเราก็จะเอาเฉพาะวันสิ้นนะครับก็คือวันเคลื่อนเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
แต่ว่าวันที่คนเขานับกันว่าเป็นส่วนสำคัญจริงๆเนี่ยกลับเป็นวันเถลิงศก
อืมค่ะ
ซึ่งก็คือวันปีใหม่นะครับในสมัยก่อนเถลิงศกไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่าในแง่ของเถลิงศกเนี่ยเราก็มักจะดูในเรื่องของวันนะครับว่าถ้าเถลิงศกวันจันทร์นางสงกรานต์ก็ต้องชื่อนั้นวันอังคารก็ต้องชื่อนั้นนะครับก็มีการพยากรณ์ต่างๆกันไปเกี่ยวกับเรื่องของเธอทรงอะไรมานะครับแล้วก็มีอาหารอะไรนะแต่ว่าปัจจุบันนี้มันเถลิงศกกลับกลายเป็นว่าเป็นวันที่เราไม่หยุดนะเพราะว่าส่วนมากจะเถลิงศกจะเป็นวันที่16ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ครับนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะอันนี้ก็คือเป็นการนับการคำนวณที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นทางสุริยคติใช่ไหมอาจารย์ถ้าเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้แต่ในปัจจุบันอย่างที่ว่าในเรื่องของความสะดวกนะฮะความสะดวกเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาต่างๆไม่เหมือนในอดีต
ค่ะ อืม
เราเห็นว่าเมื่อก่อนในอดีตเราถึงเห็นกี่อยู่ใต้ถุนบ้านทุกบ้านทำเนี่ยปัจจุบันในเรื่องของเวลาเนื่องจากคนทำงานเนี่ยก็จึงทำให้
ค่ะ
ใช้ในเรื่องของเราถึงมีคำว่าฤกษ์สะดวก
อา
ใช่ไหมฤกษ์สะดวกบ้างหรือว่าเวลาที่สะดวกบ้างในการที่ทำนั้นหัวใจของเรานี่ก็คือในเรื่องของการที่จะต้องร่วมกัน
ค่ะ อืม
อนุรักษ์
ค่ะ
สืบสานประเพณีที่ดีๆนี้ไว้ให้คนรุ่นปัจจุบันได้เห็นว่า สิ่งที่เป็นรากวัฒนธรรมที่ดีงามที่มีมาตั้งแต่ในอดีตเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงนี้คือช่วงสงกรานต์เนี่ยมีอะไรบ้างแต่ละแห่งเนี่ยมีจุดเด่นอย่างไรเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าสงกรานต์เนี่ยในแต่ละพื้นที่เขาจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่แต่สภาพแวดล้อมขึ้นอยู่แต่ขนบธรรมเนียมประเพณี
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับในการที่ทางกระทรวงเองก็ดีหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมในเรื่องของการ อนุรักษ์ประเพณีโดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์
ค่ะ อืม
แต่ให้เป็นประเพณีแห่งความรัก
ค่ะ
การแสดงถึงความกตัญญูอย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่า มารดน้ำดำหัวขอพร นะฮะแล้วก็มาในส่วนของเรื่องการขนทรายเข้าวัดขอพระทรายนี่เป็นการแสดงถึงความรักความกตัญญูเหมือนกับว่าเป็นเทศกาลแห่งความรักของคนไทยที่มีให้กับกันอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า จะได้พร้อมหน้าพร้อมตากันด้วยค่ะ
นะพร้อมหน้าพร้อมตาซึ่งถือว่าเป็นเทศกาล ที่ อาจจะพูดว่าถ้าเป็นภาษาปัจจุบันคือยอดนิยมนะฮะของคนในยุคนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะสมมุติใครอยากจะไปเที่ยวเล่นสงกรานต์นะคะแล้วก็ยังไม่รู้จะไปที่ไหนก็บ้านหนองกระบุญอยุธยาก็ยังต้อนรับรวมไปถึงที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมจัดก็มี2พื้นที่ด้วยกันก็คือทั้งทางเชียงใหม่แล้วก็สยามสแควร์นี่วันที่เท่าไหร่นะคะ
ครับ เชียงใหม่ ที่วันที่13ถึง15 3 วัน
13 ถึง 15 นะคะก็จะมีทั้งกิจกรรมทางวัฒนธรรมแล้วก็ความสนุกสนานด้วยขอบพระคุณทั้ง3 ท่านนะคะ
นะครับ ครับ ครับครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นมุมมองการเล่นน้ำสงกรานต์แบบร่วมสมัยแบบไทยๆแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่อยากแนะนำติชมรายการหรือว่าอยากให้นำเสนอเรื่องราวของคุณหรือชุมชนนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 027902625-7 อีเมล artclub@thaipbs.or.th นะคะติดตามหน้าเพจ Facebook ของเราค่ะพิมพ์ art เว้นวรรคคลับเว้นวรรคไทย PBS นะคะวันนี้ค่ะดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญและก็ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ